ก็คงจะต้องกล่าวสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับสองยามศรีธนญชัยในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ น้องโบ๊ทก็เป็นคนจัดหาเรื่องให้นายฉัตรเจริญเป็นคนเอามาเล่าตามปกติ แล้วเป็นยังไงบ้างครับที่แนะนำให้ไปดูสองยามเรื่องอื่นๆเป็นต้นว่าสองยามขำขันสองยามตำนานจระเข้ยักษ์กินคนตำนานผีกระสืออะไรทำนองนั้นลองเข้าไปใน YouTube แล้วก็ลอง search หาดูนะครับรับรองสนุกสนานเป็นที่ครึกครื้นรื่นเริงไม่มีข้อเสียหายอะไรทั้งสิ้น สำหรับวันนี้ศรีธนญชัยตอนต่อไปก็คงสนุกสนานไม่แพ้กับตอนที่แล้วๆมานะครับต่อไปก็เป็นอย่างนี้ครับหลังจากศรีธนญชัยเอาชนะพ่อค้าสำเภาจีนแล้วก็ถูกริบเรือสำเภารวมทั้งข้าวของต่างๆสินค้าที่อยู่ในเรือเป็นของกรุงสยามทั้งหมด <laughs> ข้าทาสบริพารก็ตกลงชนะใสๆอยู่แล้วครับด้วยปัญญาเจ้าเล่ห์ของศรีธนญชัย วันนี้มาฟังกันต่อครับในตอนที่ให้ชื่อว่าทายปัญหากับพระสนมเอกขอเชิญรับฟังได้ณบัดนี้ครับครั้นต่อมาวันหนึ่งพระสนมเอก ชื่อพระสนมเยาวรักษ์ซึ่งเป็นสนมที่มีรูปร่างงดงามเป็นที่โปรดปรานของท้าวเจษฎาได้ทราบเรื่องราวความเก่งกล้าสามารถของศรีธนญชัยอยู่เนืองๆก็คิดใคร่จะลองดี จึงกราบทูลท้าวเจษฎาที่ว่าได้ยินข่าวเล่าลือกันนักหนาว่าศรีธนญชัยนั้นเป็นคนดีมีสติปัญญาเก่งกล้าสามารถยิ่งนักจึงใคร่จะลองให้ทายปริศนากันดูสักครั้งถ้าแม้นว่าพระศรีทายปริศนาของข้าถูกก็จะขอนับถือยกย่องว่าเก่งจริงจะทรงโปรดประการใด เรื่องราวคราวที่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมาท้าวเจษฎาได้ฟังก็ทรงพระสวนตรัสเย้าพระสนมว่าตัวเจ้าจะขันสู้กับไอ้พระศรีมันทีเดียวหรือ พระสนมเอกก็กราบทูลว่าตัวน้องนี้ก็มีปริศนาวิเศษแม้พระองค์ก็ยากที่จะทำนายออกมาให้เต็มพระโอษฐ์ได้ถูกต้องเพคะจึงมั่นใจว่าพระศรีน่ะไม่มีทางจะทายได้ถูกต้องตรงตามความหมายในปริศนาอย่างแน่นอน เมื่อท้าวเจษฎาได้ทรงฟังเช่นนั้นก็โสมนัสยิ่งนัก ทรงโอบกอดพระสนมเอกแล้วก็ตรัสว่าถ้ากระนั้นก็เป็นอันตกลงตัวเราจะออกมานั่งเป็นประธานดูทีหรือว่าสนมเอกของข้ากับไอ้พระศรีใครจะมีปัญญาเลิศกว่ากัน ครั้นแล้วท้าวเจษฎาจึงทรงพาสนมเอกและบรรดานางสนมกำนันนายทั้งหลายออกยังท้องพระโรงเหล่าเสนาข้าบริพารต่างเฝ้าแหนแน่นขนาดและจอมกษัตริย์จึงตรัสแก่พระศรีว่าไอ้พระศรีธนญชัยใจหาญบัดนี้สนมเอกของเราต้องการจะทดลองสู้เจ้าในปัญญาโดยท้าให้เจ้าทายปริศนาเป็นข้อแก้กัน ข้าก็ใครจะดูให้รู้ชัดว่าใครจะมีปรีชากว่ากันขุนนางทั้งหลายเหล่านี้ก็จะได้ประจักษ์โดยทั่วตัวเจ้าจะรับคำท้าหรือไม่ ฝ่ายศรีธนญชัยแสนกลคนฉลาดได้ฟังพระสุรศรีหนาถก็ยิ้มกริ่มอยู่ในหน้าแล้วกราบทูลว่า อันการทายปริศนามักมีคำสองแง่สองง่ามถ้าจะโปรดให้สู้กับขุนนางอื่นแล้วข้าพระองค์ไม่หวั่นเกรงแต่ที่ทรงให้สู้กับพระสนมเอกนั้นลำบากนักถ้าพลาดพลั้งลงไปแล้วเห็นทีชีวิตของข้าพระองค์จะสิ้นเสียในครั้งนี้เห็นสุดที่ข้าพระองค์จะรับคำท้านั้นพระเจ้าข้าท้าวเจษฎาเสียกลศรีธนญชัยก็ตรัสอย่างแข็งขันว่าเฮ้ยเรื่องนั้นข้าไม่ถือสาหาความหรอกเพราะมันเป็นเกมการต่อสู้เพื่อรู้แพ้รู้ชนะจะได้รู้ว่าใครดีมีปัญญากว่ากันเองจงสู้เขาไหมล่ะ ศรีธนญชัยก็กราบทูลว่าถ้ากระนั้นข้าพเจ้าก็ขอยอมรับคำท้าของพระสนมเอกพระเจ้าข้า เมื่อศรีธนญชัยรับคำท้าดังนั้นแล้วท้าวเจษฎาจึงผันพระพักตร์ไปทางพระสนมเอกคนโปรดและรับสั่งว่าเอาละ พระศรีธนญชัยเขาขันสู้แล้วเจ้าจงว่าปริศนาออกมาให้เราและเหล่าขุนนางทั้งหลายได้ฟังสักหน่อยสิว่าลึกซึ้งสักเพียงไหน พระสนมเอกเยาวลักษณ์ได้ยินรับสั่งก็ยิ้มแย้มด้วยสมหวังจะเอาชนะพระศรีธนญชัยก็คิดว่าถึงอย่างไรพระศรีธนญชัยก็ไม่กล้าตอบปริศนานั้นได้แม้จะรู้อยู่เต็มอกก็ตามที นางจึงทอดสายตาเหมือนจะท้าทายแล้วก็ส่งยิ้มหยันมาที่พระศรีธนญชัยขณะกล่าวว่า คอยฟังให้ดีนะคุณพระศรีปริศนาของเรามีอยู่ว่า อะไรเอ่ยรีรีเหมือนใบพลูไอ้ตรงกลางมีรูดูให้ดีริมน่ะมีขน คุณพระศรีธนญชัยคนฉลาดถ้าสามารถจริงก็จงทายออกมาให้ประจักษ์ในบัดนี้เถิด พระศรีธนญชัยได้ฟังก็สะดุ้งเฮือกตาเหลือกลานกลืนน้ำลายลงคอดังเอื้อก พระสนมเห็นได้ทีก็เร่งเร้าให้ทายออกมาไวๆท้าวเจษฎานั้นทรงนิ่งอั้นด้วยไม่คาดคิดมาก่อนว่าพระสนมเอกจะอุตริทายปริศนาแบบนี้ เมื่อถูกเร่งเร้าพระศรีก็ทำหน้ายิ้มแย้มกระแอมกระไอแล้วทูลตอบ พระสนมเอกเยาวลักษณ์ผู้ปราดเปรื่องว่าอันเรื่องการทายปริศนาของพระองค์นั้นข้าพเจ้าของงดไว้ก่อนแต่จะใคร่ขอย้อนทายโดยปริศนาแก้กันเสียก่อนค่อยทายต่อภายหลังว่า อะไรเอ่ย มู่ทู่ดูพิกล ตรงโคนมีขนผิดชาติประหลาดหลายคนทายก่อนอยู่ข้างล่างคนทายที่หลังอยู่ข้างบนพระเจ้าข้า เพียงสิ้นคำทายปริศนาซ้อนของพระศรีธนญชัยเท่านั้นแหละพระสนมเอกเยาวลักษณ์ก็กรีดหวีดร้องออกมาดังก้องร้องไห้ทูลอ้อนวอนร้องท้าวเจษฎาว่าดูดูไอ้พระศรีธนญชัยคนใจชั่วไม่กลัวพระราชอาญาของจอมกษัตริย์ทำเลี้ยวลัดมาแกล้งกล่าวทายปริศนาหน้าบัดสีล้วนไม่สุภาพหยาบคายไร้สิ้นดีของอปรีแกล้งว่าเอามาทายขอพระองค์จงลงโทษให้ถึงตายเถิดประทูลกระหม่อม ท้าวเจษฎาได้ทรงฟังก็พิโรธดังเพลิงผลาญพระทัยลุกขึ้นตบอกยกพระหัตถ์ชี้หน้าพระศรีพรางมีสุรศรีหนาตวาถามว่าทุดไอ้ชายใจสามทำลวนลามล้อเล่นเหมือนเห็นพระสนมของข้าเป็นเพื่อนเกลอประเจิดประเจ้อกล่าวคำทายไม่สุภาพที่หยาบคายมึงถือกายทะนงตัวไม่กลัวกูเฮ้ยเพชฌฆาตเร็วไวเอาไอ้ชัยไปประหารผลาญมันให้สิ้น ฝ่ายศรีธนญชัยก็ไม่พรั่นพรึงแล้วครับก้มลงถวายบังคมและกราบทูลว่า ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าข้าพระพุทธเจ้าจะได้คิดล่วงเกินก็หาไม่หากแต่ย้อนทายตามปริศนาของพระสนมให้กลมกลืนถ้าพระองค์ทรงพิโรธโกรธขึ้นชีวิตข้าคงถึงฆาตในครั้งนี้แต่ก่อนตายขอถวายคำทายปริศนาของพระสนมและอธิบายถึงปริศนาของข้าพระองค์ให้สิ้นสงสัย เพียงว่าต่อไปจะได้ไม่มีมลทินแต่ตระกูลของข้า อันว่าปริศนาของพระสนมนั้นขมคายที่ปัญหาว่าไว้เหมือนใบพลูว่าตรงกลางมีรูสองข้างมีขนนั้นข้าพระองค์ขอทายตามนุสนว่าหูวัวพระเจ้าข้าส่วนที่ข้าพระพุทธเจ้าทายแก้ตัวปริศนาซ้อนว่ามูทู่ดูพิกลตรงโคนมีขนนั้นได้แก่เขาวัวไม่ใช่ของชั่วช้าลามกพระเจ้าข้าที่ว่าทายก่อนอยู่ข้างล่างคนทายทีหลังอยู่ข้างบนนั้นก็เพราะพระสนมเอกทายก่อนคำตอบปริศนาคือหูวัวโดยทั่วไปแล้วหูก็ต้องอยู่ข้างล่างส่วนเขาวัวทายทีหลังนั้นก็ต้องอยู่ข้างบนเหตุผลสำคัญเป็นฉะนี้และพระเจ้าข้าข้าพระองค์จะได้หยาบคายหยาบช้าก็หาไม่ขอพระองค์ได้ทรงโปรดไตร่ตรองดูก่อนเถิดพระเจ้าข้า ท้าวเจษฎาจอมกษัตริย์และเหล่าเสนาใหญ่น้อยที่คอยเฝ้าแหนอยู่ณที่นั้นได้ฟังคำกล่าวแก้ของพระศรีธนญชัยก็เห็นคล้อยตามคำกล่าวแก้เพราะทุกคนรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเขาวัวนั้นยอมอยู่ข้างบนหรืออยู่เหนือหูขึ้นไปหาใช่ของหยาบช้าลามกแต่ประการใดไม่ ฝ่ายพระสนมเอกเยาวลักษณ์ครั้นลัวเสียทีพ่ายแพ้แก่พระศรีธนญชัยก็ให้เกิดละอายพระทัยนักก้มหน้านิ่งนั่งอยู่ไม่รู้ที่จะโต้แย้งประการใดท้าวเจษฎาจึงตรัสชมเชยสติปัญญาความสามารถของพระศรีว่าช่างว่องไวดีเป็นยอดคนของศรีอยุธยาครั้นแล้วก็ทรงชวนพระสนมเอกเสด็จขึ้นบรรดาขุนนางน้อยใหญ่ต่างก็พลอยได้สนุกไปกับการทายปัญหาในครั้งนั้นโดยทั่วหน้ากันพระศรีธนญชัยได้ชัยชนะแล้วก็อิ่มเอมเปรมใจเป็นยิ่งนักรีบกลับไปบ้านเล่าเรื่องทั้งหลายให้ภรรยาฟังโดยตลอดนางศรีนวลได้ฟังก็ดีใจนักที่ผัวรักเก่งกาจฉลาดเอาตัวรอดได้ในทุกกรณีต่างประจ๋อประแจเย้าแย่กันจนดึกดื่นค่อนคืนจึงทวนกันเข้าห้องหอนอนพักผ่อนด้วยกัน ด้วยความสุขสำราญบานใจตลอดมา ก็เป็นอันว่าจบลงไปอีกตอนแล้วนะครับสำหรับศรีธนญชัยและก็อย่าลืมนะครับติดตามตอนต่อไปซึ่งยังมีอีกหลายตอนด้วยกันสำหรับวันนี้ก็โชคดีสวัสดีทุกท่านครับ